สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ ชำแหละเสียงกลุ่มสวิงโหวตอาวุธลับล้มประยุทธ์คาสภา ใกล้เปิดสมัยประชุมสภา ถึงวันชี้ชะตาบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะอยู่บนหลังเสือ อยู่ในตำแหน่งผู้นำประเทศได้อีกนานแค่ไหนโดยเฉพาะเงื่อนปมอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ขั้วฝ่ายค้านลับมีดรอเชือดไว้แล้ว สำหรับปรากฏการณ์กลุ่ม สิบหก ที่มีพิเชษฐ์ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ เดินสายโหมกระแสอย่างหนัก ด้วยรูปพิเชษฐ์ร่วมโต๊ะอาหารกับขั้วฝ่ายค้านถูกปล่อยออกมาหลายครั้ง เป้าของขั้วฝ่ายค้านพยายามส่งสัญญาณเขย่าสามปอเป้าของพิเชษฐ์ต้องการสร้างเครดิตให้กับกลุ่ม สิบหก เพิ่มมูลค่าทางการเมือง และเช็คบิลรัฐมนตรีบางราย จึงสมประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย หากเช็คเสียงสสในสภาขณะนี้มี สี่ร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ฝั่งรัฐบาล สองร้อยสามสิบแปด เสียง รวมสวิงโหวตแล้วส่วนฝ่ายค้าน สองร้อยแปด เสียง ซึ่งรวมสสงูเห่าและกลุ่มสวิงโหวต พรรคเศรษฐกิจไทยบวกกับกลุ่ม สิบหก ก็ประมาณ สามสิบ เสียง พรรคเศรษฐกิจไทยภายใต้การนำของผู้กองมนัส ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย ต้องมาลุ้นหนักว่า สิบแปด เสียงพรรคเศรษฐกิจไทยจะโหวตสนับสนุนพลเอกประยุทธ์หรือไม่ ต้องวัดใจบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในนาทีสุดท้ายด้วยว่าจะกดปุ่มให้เศรษฐกิจไทยโหวตไปในทิศทางใด ขณะเดียวกันเสียงพรรคร่วมรัฐบาล โดยเฉพาะพลังประชารัฐ มีสสเก้าสิบห้าเสียง แต่มีกลุ่มสวิงโหวตอยู่ในขั้วพลเอกประวิตรไม่น้อยกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เสียง ส่วนกลุ่มขั้วพลเอกประยุทธ์มีน้อยกว่า สี่สิบ เสียง ทำให้สสพลังประชารัฐที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์มีน้อยกว่าผู้สนับสนุนพลเอกประวิตร ด้านประชาธิปัตย์ ห้าสิบเอ็ด เสียง ยังไม่การันตีว่าจะเทไปทางไหน พลเอกประยุทธ์ทั้งหมดหรือด้านอื่น เพราะหลังเกิดกรณีปรินทร์พานิชภักดิ์ อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นภายในพรรค โดยขั้วอำนาจเก่าที่ผูกโยงกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็พยายามจุดกระแสพลิกสถานการณ์มาคุมพรรค แม้ความเคลื่อนไหวจะซาลงแล้ว แต่ก็ยังมีคลื่นใต้น้ำเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ด้านขั้วฝ่ายค้านมีปัญหาไม่แพ้กัน เนื่องจากมีกลุ่มสสงูเห่าแฝงอยู่ทุกพรรค ทั้งที่เปิดเผยตัวและไม่เปิดเผยจำนวนหนึ่ง ขณะนี้เพื่อไทยมีสส หนึ่ นึ่งร้อยสามสิบสาม เสียง แต่ก็มี สาม สสจากศรีสะเกษเตรียมย้ายไปสังกัดภูมิใจไทย ขณะที่ก้าวไกล ห้าสิบเอ็ด เสียง แต่มี สี่ สสงูเห่าโหวตให้เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในศึกซักฟอกครั้งที่แล้ว ขณะเดียวกันยังมีกระแสข่าวมาตลอดว่าสสขั้วฝ่ายค้านก็ถูกพลังดูดจากขั้วรัฐบาลและมีโอกาสย้ายขั้วค่อนข้างสูง เมื่อรวมกับที่เปิดเผยตัวผ่านโหวตไปแล้ว สสขั้วฝ่ายค้านที่มีโอกาสโหวตให้รัฐบาลก็มีไม่น้อยกว่า สิบห้า เสียงเลยทีเดียว ฉะนั้นสามารถจำแนกทิศทางการโหวตได้ดังนี้ ขั้วรัฐบาลมีจำนวน สองร้อยสามสิบแปด เสียง จะมีกลุ่มสวิงโหวตไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า เสียง จะทำให้เหลือเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เสียง ส่วนด้านขั้วฝ่ายค้านมี สองร้อยแปด เสียง แต่มีกลุ่มสวิงโหวตไม่น้อยกว่า สิบห้า เสียง ทำให้เหลือขั้วฝ่ายค้านเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เสียง ดังนั้นเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยและกลุ่ม สิบหก จำนวน สามสิบ เสียงนั้น จะเป็นตัวแปรสำคัญในการโหวตศึกซักฟอกครั้งนี้ ถ้าหาก สามสิบ เสียงโหวตไปล้มผู้นำรัฐบาล โอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีย่อมมีสูงเช่นกัน จึงต้องจับตาทุกจังหวะก้าวทางการเมืองว่าความพยายามจะจัดการกลุ่มสวิงโหวตของทั้งสองขั้วการเมืองในเกมสภาครั้งนี้จะเป็นไปอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ